ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หน้าร้อนแบบนี้เราก็ต้องไปเที่ยวทะเลกันค่ะ แต่ก่อนจะไปทะเลนะคะ โอจะพาเพื่อนๆไปกินทุเรียนกันก่อน ตอนนี้โอมุ่งหน้ามาที่สวนลุงทองใบค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยอง มาถึงแล้วนะคะ นี่ขนาดมาเช้ารถยังเยอะขนาดนี้ ต้อนรับด้วยต้นทุเรียนเลยค่ะ ดูสิคะว่าลูกน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภายในสวนจะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆคนไหนสนใจนั่งรถรางเที่ยวชมสวนก็ได้นะคะ เขามีให้บริการเหมือนกัน ส่วนถ้าใครอยากจะกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์นะ อันนี้เขาจะเปิดจองตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ ซึ่งโอมาก่อนวันก็เลยอดไปตามระเบียบค่ะ ถึงสวนแล้วไม่ทานทุเรียนก็ไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน และก็ใครอยากซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านก็มีให้บริการนะคะ มีหลากหลายมากเลย ภายในสวนลุงทองใบนะคะ ก็ยังมีสถานที่ถ่ายรูปเนาะ แล้วก็มีการนั่งรถชมสวน อันนี้เพื่อนๆสามารถติดต่อด้านหน้าได้เลยค่ะ จะบอกว่าภายในตกแต่งสวยงามมากนะคะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมให้เพื่อนๆได้ถ่ายกันค่ะ นี่คือทุเรียนสดๆจากสวนเลยนะคะ แล้วเขามีบริการให้โทรสั่งจองก่อนที่จะมาถึงร้านได้ด้วยนะ ใครที่สนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาลองชิมลูกแรกกันก่อน หมอนทอง สีสวยมากๆนะคะ แล้วโอก็ชอบทานแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะ ได้ตามที่สั่งเลยค่ะ ส่วนอีกลูกนะคะ ก็จะเป็นพันนกกระจิบนะคะ ซึ่งคุณป้าเขาแถมให้ ก็เลยมาลองกินกัน มันก็จะแบบอร่อยไปอีกแบบเนาะ ถ้าใครชอบความแบบนัวๆครีมๆอย่างเงี้ย นกกระจิบจะตอบโจทย์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองลูกต่อไปกันดีกว่านะคะ ก็เป็นหมอนทองเหมือนเดิมค่ะ ก็ที่นี่นะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ จะบอกว่าเพื่อนๆสามารถเลือกเนื้อที่ตัวเองชอบได้ตามต้องการเลยนะคะ เขาก็จะเลือกมาให้เราดูแล้วก็สามารถจิ้มได้นะ ชอบหรือไม่ชอบสามารถบอกพี่ๆเขาได้เลยค่ะ คิวอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะทุกคนน่ะตั้งใจมากินทุเรียนที่สวนนี้เลย ดูสิคะว่าภูสวยขนาดไหน
ทำเองไงมันปอกยากอะตาย
ต้องขออภัยนะคะ บางมุมอาจจะแบบจัดได้ไม่ดี เพราะไม่เคยใช้กล้องหน้าเลยนะคะ ก็มารีวิวให้ดูเนาะว่าแบบบรรยากาศแล้วก็การเลือกกินทุเรียนคือมันฟินมากเลยค่ะ ถ้าได้เนื้อตามที่เราต้องการ นี่แค่สองลูกก็เริ่มจุกกันแล้วนะคะ ก็มีแพ็คกลับบ้านกันบ้าง จะบอกว่าเนื้อเขาแน่นแล้วเม็ดเขานิดเดียวเองค่ะ ก็ถ้าใครชอบทุเรียนโอก็อยากจะแนะนำให้ลองมาทานที่สวนลุงทองใบกันดูนะคะ ทานทุเรียนกันมาเยอะแล้วพาน้องๆมาเดินย่อยกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้โออยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ด้านในเดินเข้ามาก็จะเจอตู้ปลานะคะ เล็กๆตามช่องแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีตู้ขนาดใหญ่จะอยู่ด้านในเลยค่ะ ภายในนอกจากมีการแสดงปลานะคะ ก็ยังมีข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับทะเลไทยนะ การเข้าชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือ โอบอกก่อนนะคะว่าไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลย ถ้าใครเจอเก็บเนี่ยเรียกว่ามิจฉาชีพนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในก็จะมีเป็นเหมือนเต่าสตาร์ฟไว้ประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะ แล้วก็จะมีเป็นวิดีโอค่ะ เล่าถึงวงจรชีวิตเนาะ ความเป็นอยู่ของเต่า ต่อไปนะคะ นั่นคือบ้านเต่าทะเลนั่นเอง บ้านเต่าทะเลตรงนี้น้องๆจะได้เห็นการว่ายน้ำนะคะ ของน้องเต่า แล้วก็จะมีกระจกใสๆ เด็กๆชอบมากเลย ได้ดูเต่าว่ายน้ำ ถัดมานะคะก็จะเป็นโรงอนุบาลเต่าค่ะ เข้ามาเพื่อนๆจะเห็นหลายบ่อเลยใช่ไหมคะ แต่ละบ่อเขาจะมีอายุเนาะไล่ตั้งแต่อายุน้อยๆไปถึงอายุเยอะๆนะคะ หกเจ็ด เดือน แล้วก็แต่ละบ่อก็จะมีสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไป ใครสนใจบ่อไหนก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะ น้องน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Percula Farm ค่ะ เป็นฟาร์มปลาการ์ตูนใหญ่ที่สุดนะคะ ในจังหวัดชลบุรี ค่าบัตรนะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ หกสิบ บาท เด็กที่มีส่วนสูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบ บาท และก็ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือฟรีค่ะ Percula Farm แห่งนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่น้องปลาการ์ตูนเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีปลาสายพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในท้องทะเลมาให้น้องๆได้จับได้สัมผัสกันด้วยนะ แต่จะต้องมาล้างมือตรงบริเวณนี้ก่อนนะ ตู้ที่จะสัมผัสได้ก็คือตู้บริเวณที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ส่วนบ่ออื่นๆเขาจะไม่ให้สัมผัสเนาะ ปลาดาวก็มีนะคะ แต่น้องๆไม่กล้าค่ะ กลัว แล้วก็จะมีปลาอื่นๆอีกมากมายเลย เรามาดูบ่ออื่นกันบ้างดีกว่านะคะ บ่อนี้ก็คือปลาก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีหลากหลายขึ้น เพราะฉะนั้นห้ามเอามือลงไปเด็ดขาดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ ยังมีอีกหลายปลาเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆดู บ่อแรกนะคะ นั่นก็คือปลาขี้ตังเบ็ดใบเรือนะคะ ปลานี้เราจะเจอกันบ่อยเวลาไปดำน้ำ บ่อนี้นะคะจะเป็นปลาวัวดำกับปลาวัวปิกัสโซค่ะ บ่อถัดมานะคะคือปลากระพงเซลฟินกับปลากระพงข้างทองหรือลายบัวค่ะ แนะนำเลยค่ะ ใครที่ดำน้ำไม่เป็นและอยากลงไปดูปลาสวยงามเนาะ เพราะที่นี่ก็เหมือนยกทะเลมาไว้ให้เราได้ชมกันค่ะ ปลาการ์ตูนนี่คือน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาพร้อมโชว์ตัวจริงๆ บ่อนี้จะเป็นกุ้งมังกรค่ะ อาหารโปรดของใครหลายๆคน เขาก็เก็บซากไว้ให้เราดูด้วยนะคะ มีตัวใหญ่กว่านี้อีกค่ะ บ่อถัดมานะจะเป็นปลานกแก้วสีเพลิงค่ะ บ่อนี้นะคะก็จะเป็นแบบรวมมิตรเนาะ มีหลากหลายพันธุ์เลยค่ะ ด้านหลังของฟาร์มนะคะ จะเป็นวิวเกาะแสมสารค่ะ บ่อนี้จะเป็นปลากระเบนทองค่ะ แล้วตัวนั้นโอคิดว่าน่าจะเป็นเหาฉลามนะคะ ถัดมาจะเป็นปลาฉลามหูดำค่ะ บ่อนี้จะมีเยอะหน่อยนะคะ เขาน่าจะอยู่กันเป็นฝูง โซนนี้นะคะก็เหมือนจำลองป่าชายเลนค่ะ ที่เราจะเห็นปูก้ามดาบ แล้วก็จะมีปลาตีน ปลาตีนนี่หน้าแบบเพิ่งได้เห็นชัดๆก็วันนี้ล่ะค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีค่ะ ตัวใหญ่มาก บ่อนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็มีขนาดใหญ่มาก หลายๆคนเห็นแล้วนึกถึงภาพยนตร์นีโม่เลยค่ะ ของเพื่อนของนีโม่ทั้งนั้นเลย เจ้าตัวนีโม่ก็มีนะคะทางขวามือ อย่างที่โอบอกไปนะคะว่าด้านหลังของฟาร์มเขาจะเป็นเกาะแสมสาร ซึ่งวันนี้นักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆ โออยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้กรุงเทพใช้เวลาเดินทางแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะมาเจอทะเลที่สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวโอจะเข้าที่พักแล้วนะคะ วันนี้โอเลือกพักที่หาดน้ำใสเหมือนเดิมค่ะ ส่วนที่พักนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวโอ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ โอจะมีสองแบบค่ะ เพื่อนๆลองเลือกกันดู ใครสนใจแบบไหนก็กดพักแบบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนมากที่โอมาทะเลนะคะ โอจะบอกทุกคลิปเลยว่าถ้ามีโอกาสหรือมีเวลา โอจะพาน้องๆมาที่หาดน้ำใสค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็ทะเลสวยค่ะ น้ำใสทรายก็สะอาดนะคะ น้องๆสามารถวิ่งเล่นได้สบายเลย และที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือความปลอดภัยค่ะ ที่นี่จะมีพี่ๆทหารนะคะ คอยเฝ้าเป็นเวรยามอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเรื่องหรือเกิดอะไรขึ้น เขาสามารถเข้ามาช่วยเหลือเราได้ทันทีเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ เพราะฉะนั้นคนจะเยอะมากๆ แล้วก็ฝนใกล้จะตกแล้ว แต่น้องๆนี่ไม่ยอมขึ้นเลยนะคะ คืออยากจะเล่นกันจริงๆ เดี๋ยวโอจะพาไปดูสัตว์ทะเลบ้างนะคะ ที่นี่ก็มีปูเยอะเหมือนกันนะ น้องๆสามารถมาเดินดูตรงโขดหินตรงบริเวณนี้ได้ค่ะ ไม่ได้อันตรายแล้วก็ไม่ได้ลึกอะไรนะคะ วันนี้นะคะปูจะออกมาเยอะมากๆ แล้วก็จะมีปลาบ้าง แต่ปลาโอเห็นน้อยค่ะ เปลี่ยนมาเล่นทรายกันบ้างดีกว่า บอกเลยนะคะว่าทรายที่นี่ค่อนข้างที่จะนุ่ม แล้วก็ไม่มีพวกเศษขยะเลยค่ะ เพราะพี่ๆทหารที่นี่นะคะ เขาจะเดินเก็บเศษขยะกันทุกเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็น ช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีพี่ๆทหารคอยประกาศบอกว่าให้เล่นได้แค่ถึงเวลาไหนเท่านั้นนะ ทุกคนจะต้องขึ้นเหมือนกันหมดนะคะ ไม่มีแบบว่าจะเล่นตลอดทั้งวันทั้งคืนได้ ที่โอบอกเพื่อนๆไปนะคะ ว่าที่นี่เขามีกฎระเบียบค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราแค่ปฏิบัติตามกฎ เราก็จะได้ทะเลสวยๆแบบนี้เล่นไปตลอดเลยค่ะ ขอปิดคลิปที่ภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ส่วนใครที่อยากเห็นที่พักสามารถไปติดตามคลิปเก่าๆของโอได้นะคะ